นิทานเรื่อง เสียงคร่ำครวญของเปรต ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเปรตอย่างลึกซึ้ง หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าไม้และภูเขา ชาวบ้านเชื่อว่าในป่าลึกที่ห่างจากหมู่บ้านออกไป เป็นที่อยู่ของสิ่งลี้ลับต่างๆ และหนึ่งในนั้นคือเปรต วิญญาณของคนบาปที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากการกระทำของตนในชาติก่อน เรื่องราวเกี่ยวกับเปรตนี้เล่าขานกันมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในคืนวันพระใหญ่ ชาวบ้านจะได้ยินเสียงโหยหวน คร่ำครวญอย่างทุกข์ทรมาน มันเป็นเสียงที่ทำให้ผู้ฟังขนลุกไปตามๆกัน ทุกคนต่างรู้ว่านั่นคือเสียงของเปรตที่อยู่ในป่าลึกที่ออกมาร้องขอส่วนบุญ แต่ไม่มีใครกล้าไปดูหรือตามหาที่มาของเสียงนั้น เพราะเชื่อว่าการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเปรตจะนำความโชคร้ายมาให้ ในหมู่บ้านนี้มีชายหนุ่มชื่อเก่ง เก่งเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีหรือสิ่งลี้ลับเท่าไหร่ เขามองว่าเรื่องเปรตเป็นเพียงตำนานที่ชาวบ้านสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้เด็กๆกลัว และไม่กล้าออกไปเล่นนอกบ้านในยามวิกาล เก่งมีนิสัยดื้อรั้น และไม่เชื่อฟังคำเตือนของผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน วันหนึ่ง ในคืนวันพระใหญ่ ที่พระจันทร์เต็มดวง เสียงโหยหวนของเปรตก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชาวบ้านต่างพากันปิดประตูและรีบกลับเข้าไปนอนในบ้าน เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ได้ยินเสียงนั้น แต่เก่งกลับไม่สนใจ เขาคิดว่าเสียงที่ได้ยินเป็นเพียงเสียงของสัตว์ป่า หรือสายลมที่พัดผ่านต้นไม้เท่านั้น ข้าไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอก เปรตอะไรกัน มันไม่มีอยู่จริง ด้วยความอยากรู้อยากเห็นและอยากพิสูจน์ว่าเปรตไม่มีจริง เก่งตัดสินใจเดินเข้าป่าในคืนนั้น เขาเตรียมไฟฉายและอาวุธไว้กับตัว เขาเชื่อว่าถ้าเปรตมีจริง เขาจะเป็นคนแรกที่เห็นมัน และจะได้เล่าให้ชาวบ้านฟัง ว่าสิ่งที่พวกเขากลัวเป็นแค่เรื่องเล่าขานเท่านั้น เก่งเดินลึกเข้าไปในป่าพร้อมกับแสงไฟฉายที่ส่องทาง แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไป เสียงโหยหวนก็ยิ่งชัดเจนขึ้น เสียงนั้นไม่ได้เป็นเพียงเสียงของลมหรือสัตว์ป่าอย่างที่เก่งเคยคิด มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ความหวาดกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเขา แต่ด้วยความทิฐิ เก่งยังคงเดินต่อไป เขาไม่ต้องการยอมแพ้ต่อความกลัว หลังจากเดินไปไกลพอสมควร เก่งก็หยุดนิ่งอยู่ที่บริเวณหนึ่ง ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่อยู่กลางป่า เขารู้สึกว่าที่นี่มีบางสิ่งบางอย่างแปลกๆ เขาจึงลองใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆ และทันใดนั้น เขาก็เห็นร่างสูงโปร่งที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ร่างนั้นดูผอมแห้งอย่างน่ากลัว ตัวสูงจนมองแทบไม่เห็นใบหน้า แขนยาวเหยียดลงมา มือของมันผอมจนเหลือแต่กระดูก มันยืนก้มหน้าอยู่ใต้ต้นไม้ เสียงโหยหวนที่เก่งได้ยินมาตลอดทางก็ดังขึ้นจากร่างนั้น เก่งตะลึงงัน เขารู้ทันทีว่านี่คือเปรตที่ชาวบ้านเล่าขาน ร่างนั้นดูทรมานจนเขาไม่กล้าขยับตัว เปรตตนนั้นยืนก้มหน้าอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองเก่ง ใบหน้าของมันน่ากลัวอย่างที่สุด ดวงตาลึกโบ ไร้ชีวิต แต่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานที่เกินบรรยาย เปรตตนนั้นคร่ำครวญเสียงสั่น พอฟังจับใจความได้ว่า ขอส่วนบุญ ข้าขอส่วนบุญ เก่งตกใจสุดขีด หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เขาพยายามวิ่งหนี แต่ขาของเขาไม่ยอมขยับ ราวกับถูกตรึงไว้กับพื้นดิน เก่งยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความหวาดกลัวและไม่สามารถขยับตัวได้ เจ้ามาที่นี่ทำไม ข้าทรมาน เพราะบาปที่ข้าเคยทำ เจ้าก็เช่นกัน ระวังตัวไว้ เก่งยังคงยืนนิ่งอยู่ด้วยความกลัว เขาไม่รู้ว่าควรจะทำอะไรต่อไป คำพูดของเปรตทำให้เขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่ตนเองต้องระวัง แต่เขายังไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร ข้าตายแล้ว เพราะบาปที่ข้าเคยทำในชาติก่อน ข้าเคยเป็นคนโลภ คนหลง ข้าไม่เคยทำบุญ ไม่เคยให้ทาน ข้าเอาเปรียบคนอื่น ข้าเป็นคนบาป และนี่คือสิ่งที่ข้าต้องรับกรรม คำพูดของเปรตทำให้เก่งเริ่มรู้สึกผิด และเริ่มตระหนักว่าชีวิตของเขากำลังเดินทางไปในทางที่ผิด เขาเคยเอาเปรียบคนอื่น เคยหลงในอำนาจ และความโลภเหมือนกับเปรตที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขา เก่งรู้สึกหวาดกลัวว่าตนเองอาจจะลงเอยเช่นเดียวกับเปรตตนนี้ในอนาคต ในที่สุด เก่งก็ได้สติ เขายกมือไหว้เปรตพร้อมทั้งขอขมา ข้าขอขมาต่อสิ่งที่ข้าเคยทำ ขอให้ท่านได้รับส่วนบุญและหลุดพ้นจากความทุกข์ เปรตนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะก้มหน้าลงและหายตัวในความมืด เก่งยืนอยู่ตรงนั้นอย่างตัวสั่น และในที่สุด เขาก็สามารถขยับตัวได้อีกครั้ง เขารีบวิ่งกลับหมู่บ้านโดยไม่หันกลับมามอง ตั้งแต่วันนั้น เก่งเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง เขาหันมาทำบุญ ทำทาน และเลิกนิสัยเอาเปรียบคนอื่น ชาวบ้านต่างสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขา และเริ่มรู้สึกว่าชายหนุ่มคนนี้ได้เติบโตขึ้นอย่างมาก เรื่องราวของเก่งและการพบเจอเปรตในป่าลึก กลายเป็นบทเรียนที่สำคัญให้กับคนในหมู่บ้าน ทุกคนต่างตระหนักถึงผลของบาปกรรม และหันมาปฏิบัติตนในทางที่ดี เพื่อหลีกเลี่ยงการตกเป็นเปรตในชาติหน้า จากเรื่องนี้ เปรตเป็นสัญลักษณ์ของผลกรรมที่เกิดจากการกระทำที่ผิดศีลธรรมในชาติก่อน การหลงในความโลภ ความโกรธ และความหลง จะนำไปสู่ความทุกข์ทรมานในภพหน้า เราจึงควรตระหนักถึงการกระทำในชีวิตปัจจุบัน และพยายามดำเนินชีวิตด้วยความเมตตา ทำบุญทำทาน และละเว้นจากการกระทำที่เป็นบาป เพื่อให้ตนเองได้พบกับความสุขทั้งในชาตินี้และภพหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอุเบกขา Channel ของเราด้วยนะครับ